สังเกตนะครับเขาจะมีหมวกนะครับเป็นตัวที่จะครอบหัวเสาเข็มนะครับเพื่อที่จะให้เสาเข็มเนี่ยมีความเป็นมาตรฐานนะครับ และด้านบนนะครับเขาจะใช้ไม้อัดนะครับรองนะครับเพื่อซับแรงนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าต้อง ครอบเสาเข็มเท่านั้นนะครับถึงจะ เสาเข็มถึงจะตรงนะครับไม่หนีศูนย์ไม่บิดเบี้ยวนะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านชลดาซอยวัดลาดปลาดุกนนทบุรีหลังนี้เลย หลังนี้นะครับต้องบอกว่าผมมาถ่ายไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับสำหรับบ้านใครที่เป็นโพรงรอบบ้านพื้นดินรอบบ้านทรุดตัวแล้วเป็นโพรงรอบบ้าน คลิปนั้นนะผมอธิบายละเอียดมากๆเลยนะครับทั้งวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็เกิดจากอะไรนะครับต้องบอกว่า อธิบายเป็นอริยสัจสี่เลยนะครับทุกสมุทัยนิโรธมรรคเลย ปัญหาต้นเหตุแห่งปัญหาวิธีการแก้ปัญหาโอ้โหมีหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้ผมจะบอกให้เลยว่า อธิบายละเอียดมากๆโพรงรอบบ้านนะครับหวังว่าทุกคนจะได้กดเข้าไปชมกันนะครับ และคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการตอกเสาเข็มไมโครไพล์การเชื่อม การบัดกรีการเลือกเสาเข็มการต่อเสาเข็มเป็นยังไงตามผมมาดูได้เลยเชิญครับ ตอนนี้นะครับผมเดินเข้ามาด้านในนะครับด้านฝั่งขวามือของผมเนี่ยเป็นกองเสาเข็มคุณผู้ชม ในส่วนนี้นะครับเป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับที่มาจากโรงงานนะครับ ปูนที่ใช้เป็นปูน SCG นะครับเป็นปูน พอร์ตเลนนะเป็นปูนโครงสร้างดังนั้นเนี่ย strength ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเสาเข็มของเราได้มาตรฐานแน่นอน เราผลิตมาจากโรงงานที่ได้คุณภาพนะครับ และในส่วนนี้ช่างเขากำลังเชื่อมเสาเข็มนะครับเพื่อที่จะการต่อเสาเข็มขึ้นไปข้างบนนะครับ ในส่วนนี้ช่างเขาตอกไปได้แล้ว9ท่อนนะท่อนที่9เนี่ยกำลังจะตอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าวิธีการตอกเนี่ยทำยังไงตามมาครับ สังเกตนะครับเขาจะมีหมวกนะครับเป็นตัวที่จะครอบหัวเสาเข็มนะครับเพื่อที่จะให้เสาเข็มเนี่ยมีความเป็นมาตรฐานนะครับ และด้านบนนะครับเขาจะใช้ไม้อัดนะครับรองนะครับเพื่อซับแรงนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าต้อง ครอบเสาเข็มเท่านั้นนะครับถึงจะ เสาเข็มถึงจะตรงนะครับไม่หนีศูนย์ไม่บิดเบี้ยวนะครับ และไม้อัดข้างบนเนี่ยจะทำการซับแรงนะครับเพื่อจะไม่ให้ตุ้มเหล็กเนี่ยโดนกับหัวเสาเข็มโดยตรงนะครับ ถ้าตุ้มเหล็กโดนโดยตรงเนี่ยเสาเข็มอาจจะมีการแตกได้นะครับ ดังนั้น ไม้อัดซับแรงเนี่ยมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าบ้านใครตอกแล้วช่างไม่ได้ใส่ไม้อัดซับแรงให้นะครับ ผมบอกให้เลยว่าเสี่ยงที่เสาเข็มจะแตกจะร้าวได้สูงมากๆครับ และอีกอย่างหนึ่งครับเราสังเกตนะครับ ระดับตุ้มที่ยกนะครับ ตุ้มที่ยกอ่ะเราจะยกไม่สูงนะครับถ้ายกตุ้มสูงเนี่ยมีโอกาสที่เสาเข็มจะแตกจะร้าวได้เช่นเดียวกันนะครับ จังหวะยกตุ้มผู้ชม เรายกประมาณ20 เซนคุณผู้ชมดู ประมาณ20 เซน จังหวะยกตุ้มเนี่ยมีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับในข้อต่อมาก็คือ ถ้าช่างเขาอยากจบงานเร็วเขายกสูงแล้วปล่อยลงมา แรงที่กระทบต่อเสาเข็มเนี่ยจะมากมีโอกาสที่เสาเข็มจะร้าวเช่นเดียวกันนะครับซึ่งไม่ต่างอะไรจากคุณจะเอาไม้อัดมาลองเนี่ยแล้วคุณยกสูงเนี่ยมันก็มีแรงอัดเยอะนะครับแรงโน้มถ่วงนะครับที่กระทำต่อ ลูกตุ้มเนี่ยจะคูณเท่าทวีคูณเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนนี้คุณจะต้องดูให้ดีๆนะครับอันนี้ย้ำเลยนะ อันดับแรกบอกก่อนต้องมีที่ซับแรง2ตุ้มจะต้องยกไม่สูงนะครับ ถ้าช่างคนไหนมักง่ายเนี่ยเขาจะยกตุ้มสูงๆแล้วปล่อยลงมา งานเขาจะจบเร็วเขาจะได้กลับบ้านเร็วแต่อันนี้ไม่ใช่ ของเราจะต้องมีคุณภาพทุกต้นนะครับผมย้ำเลย อีกอย่างนึงครับคุณผู้ชมคุณจะต้องมาดูไม้ตรงนี้นี่ จะต้องมีไม้นะครับคอยค้ำยันนะครับสังเกตนะ ค้ำยันเพื่อไม่ให้เสาเข็มเบี้ยวหนีศูนย์นะครับ นี่เห็นไหมมีค้ำยัน และเราจะรู้เลยว่าเสาเข็มไม่หนีศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ระดับน้ำขอระดับน้ำหน่อย พี่ครับขอระดับน้ำหน่อย จับเลยพี่จับเลย เดี๋ยวรอต้นต่อไป เดี๋ยวรอต้นต่อไป ต้องบอกว่าถ้าต้นต่อไประดับน้ำหนีศูนย์ถือว่าผิดอันนี้ผมกล้า รับประกันเลยว่าไม่หนีแน่นอนนะครับเพราะว่า ช่างเขาคำนวณมาตั้งแต่ต้นแรกแล้ว ระดับน้ำส่วนมากนะครับเขาจะวัดกันในที่ต้นที่1นะครับต้นที่2ต้นที่3อันนี้ท่อนที่9แล้วนะครับดังนั้น ส่วนมากจะไม่ค่อยหนีกันนะครับถ้าเราเชื่อมตรงทุกอย่างจบนะครับ พอเขาตอกลงไปประมาณนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาเสาเข็มอีกท่อนหนึ่งนะครับตรงนี้ ที่เตรียมไว้นะครับทำการเชื่อมนะครับแล้วก็เป็นท่อนที่10คุณผู้ชมนี่ ท่อนที่10ท่อนที่10นี่ ทุกท่อนนะครับจะมีการเขียนไว้บนหัวเสาเข็มเลยว่าท่อนที่เท่าไหร่นะครับ หลังนี้นะครับคุณผู้ชมมาดูใกล้ หลังนี้นะครับเราทำการเช็คโบเขากันคุณผู้ชม เราตอกได้ทั้งหมดนะครับ11ท่อนนะครับ11ท่อนนะครับโบที่1เซนติเมตร นะครับโบดูตรงนี้คุณผู้ชมนี่โบดูตรงนี้นี่ตรงนี้เส้นตรงนี้เลย เราจะวัดที่ไม่เกิน1เซนติเมตรนะครับคุณผู้ชมทุกอันไม่เกิน1เซนเห็นไหมดูตรงนี้ก็ได้ท่อนโบสุดเด่นไม่เกิน1เซน นี่ฝั่งนี้ก็ได้นี่ไม่เกิน1เซน นะครับ ดังนั้น เราจะต้องเช็คโบเขาทุกต้นนะครับตรงนี้คือการเช็คโบถ้าช่างเขาไม่ได้เช็คโบเขาเนี่ยผมบอกให้เลยนะครับมีความเสี่ยงสูงมากอย่างต้นนี้ก็เช็คโบเหมือนกันนี่ นะครับ ตอนนี้ช่างเขากำลังต่อเสาเข็มแล้ว ต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยท่อนนี้ เป็นในส่วนที่มีความจำเป็นมากนะครับคุณผู้ชม สังเกตนะเรามีเหล็กตรงนี้คั่นอยู่นะครับไม่อันตรายนะตรงนี้เป็น เหล็กกล้าเลยนะครับที่มีความแข็งแรงนะครับรับทุ่นอยู่ ตรงนี้ปลอดภัยมากๆเลยนะครับไม่มีอันตรายแน่นอน บางคนบอกว่าทำไมไม่ใส่หมวก safe ช่างเขาใส่ประจำอยู่แล้วแต่ผมบอกตรงว่ามันไม่ใช่สไตล์มันร้อน ถ้าใส่หมวกก็ใส่ได้แต่สุดท้ายถ้าตุ้มหล่นลงมายังไงก็เจ็บอยู่ดีนะครับดังนั้น มันมีการ safe ของมันอยู่มันมีตัว safe ตรงนี้อยู่คุณผู้ชม นะครับประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเขาดูระดับน้ำกันอยู่เวลาก่อนเชื่อมเขาจะดูระดับน้ำนะครับ นี่เลยมาดูใกล้ๆเลยได้ระดับได้นะตรงนี้ นี่เลยระดับน้ำได้นะระวังระวัง โอเคพอได้ระดับน้ำแล้วนะครับเขาก็ทำการเชื่อมนะคุณผู้ชมนี่ด้านล่าง เอาเชื่อมเลย เชื่อมต้องบอกว่าการเชื่อมจะต้องเชื่อมเต็มทุกจุดนะครับคุณดูนะครับระหว่างเชื่อมคุณดูลวดเชื่อมก่อนลวดเชื่อมเนี่ยใช้เบอร์หนาสุดเลยนะครับใช้ 3.2 มิลนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นเบอร์หนาเลยนะครับตรงนี้สำคัญจริงๆนะลวดเชื่อมนะ ถ้าใช้เส้นเล็กนี่ไม่มีประโยชน์นะครับ เขาจะเชื่อมเหล็กต่อกับเหล็กมาดูใกล้ๆครับแล้วก็เชื่อมติดกันหมดทุกด้านทุกมุมเลยนะครับ ใช้คนเชื่อมถึง2คนเลยนะเพื่อความรวดเร็วนะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับก่อนเชื่อมนะครับคุณจะต้องเช็คระดับน้ำนะครับว่าเข็มได้ศูนย์หรือเปล่านะครับ เข็มที่1ถึงเข็มที่3เข็มที่4เนี่ยเช็คทุกต้น เช็คทุกต้นระหว่างต่อก็ต้องเช็คแต่พอเข็มหลังๆแล้วเนี่ยพอคุณต่อพอคุณก่อนที่จะต่อคุณเช็คก่อนที่จะต่อแล้วก็มันก็ต่อได้เลยส่วนมากจะไม่หนีศูนย์นะครับ ประมาณนี้ก็คือเราเช็คทุกต้นนั่นแหละนะครับแต่เช็คถี่ๆก็คือต้นที่1ต้นที่3อันนี้ย้ำไว้นะครับตอนนี้ช่างกำลังเตรียมท่อนที่11ใช่ไหมครับเวลาเตรียมนะเขาจะทำการสกัดนี่ครับสกัดคอนกรีตเนี่ยออกจากแผ่นเพจนะ ช่างมีค้อนไหมครับ นี่รบกวนหน่อย ช่างทำโชว์หน่อย นี่คือคอนกรีตนะครับที่ติดกับแผ่นเพจเพราะว่าเวลาหล่อมาเนี่ย เขาหล่อเต็มเนาะแล้วคอนกรีตมันก็กินเนื้อเหล็กเนาะ
ใช่ครับ
จะทำให้เชื่อมไม่เต็มใช่ไหม
ใช่ครับ
เราต้องเอาปูนออกนะครับเพื่อที่จะ ทำให้เนี่ย เหล็กกับเหล็กเนี่ยมาชนกันแล้วให้มันเชื่อมเต็มนะครับตรงนี้ต้องสกัดออกตรงนี้สกัดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นสกัดหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อนนี้เป็นท่อนที่10นะครับยังเหลืออีก1ท่อนนะต้องรอต่อท่อนนี้ก่อนและท่อนนี้จะเป็นท่อนสุดท้าย ท่อนสุดท้ายของต้นนี้นะครับ ตรงนี้ผมบอกให้เลยนะครับว่าการที่จะตอกเนี่ยสำคัญมากๆเดี๋ยวรอให้เขาตอกครบก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คโบเขากันว่าเป็นยังไงคลิปนี้อธิบายละเอียดมากๆเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ เช็คโบเขาสำคัญมากเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คโบเขากันนะครับโอเคเดี๋ยวรอให้ช่างเขาตอกไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน ต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบอย่างนี้นะครับตอนนี้เนี่ย ท่อนที่10เนี่ยลงยากมากๆเลยนะครับเนื่องจากเราเนี่ยเอาความลึกมากที่สุดนะครับยิ่งตอกลึกเท่าไหร่ดินยิ่งแข็งนะครับดังนั้น กว่าจะตอกท่อนที่10แล้วกว่าจะตอกท่อนที่10เสร็จแล้วก็รอท่อนที่11เนี่ย ใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยชั่วโมงหนึ่งแน่นอนเลยผมจึงมาขออธิบายการนับ Blow Count ตรงนี้ให้คุณผู้ชมทราบดีกว่านะครับเอาเป็นยังไงตามมาครับ คุณผู้ชมผมจะสอนให้อย่างนี้นะครับสมมุติว่านะครับ ตรงนี้เป็นตุ้มตอกนะครับตอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย นะครับเราวางที่ดินตรงนี้นะครับวางไป แล้วเราก็ยังไงต่อ ขีดเส้นที่1ขีด ผมจะขีดฝั่งนี้ให้ขีด ตรงนี้ดูดีนะ แล้วก็ตอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เส้นที่2ตรงนี้มันจะลงไปใช่ไหมลงไปเสร็จแล้วเราก็ขีด แล้วเราก็มาวัดนะครับว่าระหว่าง เส้นที่1กับเส้นที่2เนี่ยห่างกันกี่เซนติเมตรนะครับมาดูครับ เส้นที่1เส้นที่2นะครับเซนติเมตรอยู่ฝั่งนี้ ห่างกันประมาณ2เซนนะครับ แบบนี้ไม่ผ่าน จะต้องให้ตอกต้นเส้นที่1กับเส้นที่2เนี่ยให้ห่างกันแค่1เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวผมตอกต่อ ถ้าไม่ผ่านก็ตอกต่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอ10เสร็จเรามาขีดใหม่วางอันนี้ขีด คุณผู้ชมมาดู แล้วเราก็มาวัดว่าเส้นล่าสุดกับเส้นที่เราตอกใหม่เนี่ยนะครับเท่าไหร่ดูครับ นี่ ห่างกัน2เซนครึ่ง เซนครึ่งก็ไม่ผ่านตอกอีก10ที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ ขีดเส้น คุณผู้ชมมาดู เราวัดเส้นล่าสุดกับเส้นใหม่ ห่างกันทั้งหมด1เซนติเมตร แบบนี้เราจะหยุดตอกจบเลย รัดเทนโบที่1เซนติเมตร จบหยุดตอก แต่ถ้าอยากได้ความชัวร์ตอกอีก10มันก็จะลดเหลือจาก1เซนก็จะเป็น8มิล หรือ7มิลมันจะลดไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ นี่คือการนับโบเขานะครับ เห็นไหม ยังไม่ไปไหนเลย เราบอกให้เลยว่าตีไปแล้วเป็น100 ครั้ง ยังลงไม่หมดท่อนเลยนะครับดังนั้น นี่ท่อที่10รอท่อที่11นี่รออีกเป็นชั่วโมง ผมขอตัวไปก่อน ทุกคนเข้าใจนะ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับตั้งแต่เรื่องของการ เลือกเสาเข็มนะครับ เรื่องของการเช็คโบเช็คศูนย์นะครับ และเรื่องต่างๆ หวังว่า ใครที่อยากตอกเสาเข็มไมโครไพล์ดูเป็นความรู้นะครับ แล้วก็คลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ต่อไปนะครับ และใครที่อยากจะต่อเติมหรือตอกเสาเข็มไมโครไพล์ add ไลน์มาได้เลย ID ไลน์อยู่ใต้คลิปหรือโทรมาที่เบอร์ 088 1044 888 ตอนนี้ไปก่อน เหนื่อยมากคุณผู้ชม ไปแล้ว สวัสดีครับ เฮ้ยเหนื่อย